อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
อัลลอฮ์คือพระเจ้า ผู้ประทานคัมภีร์มายังบรรดาศาสดาทั้งหลาย และอัลกุรอานเป็นคัมภีร์สุดท้ายของมนุษย์ อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า แท้จริงศาสนาณอัลลอฮ์นั้นคืออิสลาม และบรรดาผู้ที่ได้รับคัมภีร์มิได้ขัดแย้งกัน นอกจากหลังจากที่ได้รับความรู้มายังพวกเขาเท่านั้น ทั้งนี้เนื่องจากความอิจฉาริษยาระหว่างพวกเขาเอง และผู้ใดปฏิเสธศรัทธาต่อบรรดาโองการของอัลลอฮ์แล้วไซร้ แน่นอน อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงรวดเร็วในการชำระ อาละอิมรอน ซูเราะฮฺที่ 3 อายะห์ที่ 19 จงปฏิบัติตามบรรดาโองการของอัลลอฮ์ อัลกุรอานคือทางนำชีวิต อิสลามเป็นศาสนาแห่งทางนำของอัลลอฮ์